Audio Jungle.
วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย
ไม่อาจทำให้ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี เราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเรา และนาย วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี เราและนายเสมอ
จากวันนี้ จะมีเรา และนาย จดจำไว้ ตลอดไป ทางที่เรา จะมีนาย หนทางนั้นมีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เพื่อนกัน ตายตลอดไป
<laughs> ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน วันเปลี่ยนแปลง เพื่อนจะมี เราและนายเสมอ
อยู่ที่ใจไม่ใช่หรือ นะ พี่น้องครับ ดีใจเหลือเกิน นะ ทีมงาน พอเขา โทรไปหาบอกว่าครูต้องว่างนะวันที่6รับว่าว่างไว้ก่อนที่ ได้รับเชิญในวันนี้นะเมื่อมีกินอย่าลืมถิ่นที่อยู่ เมื่อรอบรู้อย่าลืมครูที่เคยสอน เจอรักแท้อย่าลืมแม่เคยกอดนอน หายทุกข์ร้อนอย่าลืมทำที่ดิ้นรนทนต่อสู้เกิดมาอยู่คู่กับคนต้องทนไหว
เป็นคนที่นำทาง
เกิดเป็นคนมีหรือจนทนต่อไปเกิดมาได้เห็นชั่วดีนี้แหละคนผ่านเข้ามาในชีวิตของเรานั้น
คนที่ นะ
มีทั้งมิตรและศัตรู แต่ทั้งหมดล้วนเป็นครูที่สอนเรารู้ว่าคนเป็นอย่างไรนะแต่ครูนั้นสอบครั้งเดียวได้เลยบางคนสองครั้งสามครั้งยังไม่ได้ ต้องไปสอบกับลูกน้องแต่ผมพอดีเป็นเพื่อนกับดร.สำราญไงสำราญมีแจ้ง ใครมีทุกข์ก็บอกเรา ผมทำผลงานได้
ไม่ต้องรัก เท่าฟ้า
ยังเรียกได้ถ้าใครผ่านขึ้น ทางทับเบิกทางขึ้นทางทับเบิกนะครับ ผมก็เชิญแวะได้เลยครับ
จนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม
ได้เลยได้
รักกันต้องการเท่านี้ ขอให้รักเท่าเดิม แต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักกันชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ
อย่าลืมเด้อปีหน้าใครไปได้มาให้มาเด้อสุดยอด
เพื่อนรกพรุ่นปี 21 ที่รักทุกท่านครับ อยากจะเชิญชวนว่าวันนี้พวกเราได้มาร่วมกันแล้ว ในปีต่อไปนั้นปี 2559 เราอยากจะเชิญชวนทุกท่านให้มาร่วมพบปะสังสรรค์กันอีก ขอเชิญชวนเพื่อน พี่น้องชาวรปภหล่มเก่าปี 21 ทุกท่านเลยครับ ยินดีและขอเรียนเชิญทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ปีนี้เพื่อนๆเลี้ยงรุ่น ปี 19 และ 21 ถ้าปีนี้สนุกมากทุกคนสนุกสนานมีความสุขมากค่ะปีหน้าก็โหวตแล้วว่าจะจัดอีกถ้า เพื่อนๆปีหน้าขอเชิญชวนเพื่อมาสนุกและมีความสุขด้วยกันมากนะคะ ค่ะ
มีความรู้สึกดีใจมากค่ะที่เพื่อนมาวันนี้นะคะ เกินคาดค่ะ เกินความคาดหมายค่ะ มีความสุขมากๆค่ะ
เชิญชวนปีหน้า
แล้ว ปีหน้าขอให้เพื่อนมาอย่างนี้ทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
งานมากกว่าทุกครั้งเลยนะคะ คณะทำงานก็รู้สึกมีความสุขที่ได้รับความร่วมมือจาก ทีมงานจากเพื่อนๆนะเนาะ วันนี้นะโชคดีที่มีโกขาวเป็นผู้นำนะรู้สึกว่าดีใจมากนะคะที่มีวันนี้เรารอคอยวันนี้มาเป็นเวลาหลายปีแล้วค่ะปีหน้า ก็อยากจะชวนเพื่อนๆนะคะที่อยู่ร่วมรุ่นเดียวกันเนี่ยให้มาร่วมงานวันนี้ ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะถ้าปีหน้าถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากจะให้ท่านมาได้สัมผัสตัวเป็นๆกับเพื่อนบางคนที่ไม่เห็นกันเป็นเวลานาน34 ปีเต็มนะคะกว่าจะมีวันนี้นะคะ อย่างวันนี้ ก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่เพื่อนจำเนียนเสนอตัวสนับสนุนในเรื่องของ กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะแล้วก็น้ำแข็งตลอดงานนะคะ
ขอเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ไม่ได้มาวันนี้เสียดายมากเลยครับผมสนุกสนานมากเพื่อนๆที่ยังไม่มาปีหน้าครับปีหน้า มาพบปะ กับเพื่อนฝูงนะครับปีหน้าครับอย่าลืมนะครับเพื่อนทุกคนครับครับผม สวัสดีครับ
นี่แหละครับ ผมมาเห็นแล้วบางคนทำงานยิ่งใหญ่มีเงินทองมากกว่าผมมีเงินมากกว่าครูทวีนะก็ดีใจ นะ ดีใจที่ไม่ลืมกัน รุ่นไหนก็แล้วแต่ถ้าเชิญผมล้มลุกคลุกคลานผมจะไป ผมจะไม่ให้คำมั่นสัญญาเหมือนผมก็จะให้สัญญากับพวกเราว่าถ้าได้รับเกียรติรับเชิญจากพวกเราคานมาก็จะมา
ก่อนเคยเป็น อย่างไรก็เป็นเหมือนเก่า รักเท่านี้ที่เคย